ลายเฉพาะตัวตอนนี้ครับหนาคุ้มอยู่ขนางหลังดนะมองกำโค้งงอ๋อขับไปเลยตู้นตกลายเฉพาะตัวตอนนี้ครับ ทานครับศูนย์หกเจ็ดลายเฉพาะตัวตอนนี้ครับตกับไม่ได้ทานครับศูนย์หกแปดลายเฉพาะตัวตอนนี้ครับผานครับศูนย์หกเก้าลายเฉพาะตัวตอนนี้ครับ ครับเฟ070รายเฉพาะตัวตรงนี้ครับตรวจสองคุณภาพผ่านครับเดี๋ยวลืมชมคลิปสอนคว้างกันต่อนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มพิธีการจับกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับกำหมัดครับให้เหมือนเราจะชชกมวยนะครับกำหมัดนะครับต่อมานะครับนิ้วโป้งมาไว้บนนิ้วชี้นะครับในลักษณะนี้นะครับนะครับ ทีนี้เราจะจับบูมแมลงนะครับจับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โคนเล็บนะครับจะดีที่สุดเลยนะครับแบบนี้นะครับโคนเล็บโคนเล็บเราอยู่แค่นี้นะครับจับเท่าโคนเล็บนะครับจะได้ในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วดันบูมแมลงมาให้ติดฝังมือเลยครับหักข้อมือขึ้นนะครับตั้งศอกให้ศอกให้ตั้งฉาก ขนาดกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปลาลูกดอกนะครับก่อนคว้างนะครับจับรวมๆนะครับไม่ต้องบีบแน่นนะครับหรือแกว่งก่อนเอาความรู้สึกรวมๆไว้ดันให้ติดหลังมือนะครับข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับคล้ายๆปลาลูกดอกนะครับตั้งฉากแบบนี้ข้อมือหักมนแบบนี้นะครับการคว้างสบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับแล้วก็สบัดให้ขมุนรอบตัวเองเยอะๆการหมุนรอบตัวเองเร็วๆแล้วบุมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับอย่าคว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับห้ามเลยนะครับ Aquí